สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China One Minute ครับ ผมตั้มอิทธิชัยทักวิสุนทรครับ Co-founder ของ Level Up Thailand นะครับ วันนี้มีหัวข้อที่ชื่อว่า Mistine ขายใน e-commerce จีนที่ไหนบ้างนะครับแน่นอนครับ Mistine เป็นของที่ดังมากเลยนะครับ เวลาคนนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยจะต้องซื้อกลับไปฝากนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าถ้าคนจีนเนี่ยอยู่ในจีนซื้อทางอีคอมเมิร์ซไหนได้บ้าง ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือช่องทางไหนบ้าง แล้วก็ยอดขายของเขาอยู่ที่ไหนนะครับ อันแรกสุดครับคือ C2C นะครับ Taobao หนีไม่พ้นนะครับ เพราะว่าตัวแทนของเขาหลายๆคนก็ขายใน Taobao นะครับเขาเองแต่ก่อนเขาเคยมี Taobao Shop เช่นเดียวกันครับ2นะครับก็คือ B2C นะครับไม่ว่าจะเป็น Tmall jd.com นะครับหรือว่า Pinduoduo นะครับ Kaola xiaohongshu Little Red Book นั่นเองนะครับอันที่3ครับก็คือ B2B2C นะครับไม่ว่าจะเป็น VIP Sunning Jumei นะครับหรือ Colourmix นะครับ4ครับก็คือ B2B ง่ายๆนะครับก็คือ 1688 นั่นเองนะครับของ Alibaba 5นะครับก็คือ Network Marketing ครับไม่ว่าจะเป็น Yunji นะครับหรือว่า OMall นะครับหรือว่าจะเป็น Beidian หรือว่า Miya นะครับก็ขายกันเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่แบรนด์ไทยส่วนใหญ่ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน Network Marketing นะครับ คราวนี้ในเทอมยอดขายนะครับว่าขายในช่องทางไหนดีที่สุดนะครับของเขาก็คือ Tmall ครับกินไปประมาณ 50-60% นะฮะ VIP นะครับ 11-13% นะครับ Jumei นะครับก็อยู่ที่ 7-9% นะครับ Yunji นะครับอยู่ที่ 5-7% นะครับ Little Red Book หรือxiaohongshu นะครับ 3-7% jd.com ครับ 4% แล้วก็Kaolaครับประมาณ 4% เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ทีมของเขานะครับในเมืองจีนเนี่ยมีประมาณ 30-50 กว่าคนเลยนะฮะที่เป็นออนไลน์เขาก็โอ้ช่วยกันทำออเดอร์ขายของโฆษณานะครับเพราะช่องทางต่างๆเนี่ยต้องใช้วิธีการบริหารค่อนข้างเยอะนะครับก็ใครก็ตามแต่นะฮะที่อยากจะขายดีเท่ากับ Mistine นะก็ต้องดูนะครับว่าเราสามารถ implement กลยุทธ์อะไรได้บ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ